วันนี้เรากำลังทอดปลาทูใช่ไหมคะ เตรียมทำอะไรคะพี่เคท
เตรียม ยำขนมจีนกุ้งสดนะคะ
นี่พี่เคทแกะกุ้งนะคะ แกะกุ้งโห
กุ้งอะไรนะกุ้งสุกหรือกุ้งสดค่ะ
กุ้งสด
สดไหม
สดสด
สดนะ
โอ้โห
ดูซะก่อนพี่เคทลงครัวเองเลยนะคะ พี่ฝนก็เตรียมอะไรคะเนี่ย
หั่นถั่วฝักยาวค่ะ
โอ้
จะได้แซ่บๆแล้วดูพริกสิ
ดูสิดูพี่ฝนทำพี่ฝนนี่เป็นโอ้ยพี่ฝนนี่คือแม่ครัวนะคะ แม่ครัวที่ทำกับ
ดูจากหุ่นนะคะ
<laughs> ที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดนะคะ ตอนนี้เราทำการเตรียมของกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อย่างขมักเขม้นนะคะ เดี๋ยวเรารอปรุงกันเลยนะ เดี๋ยวแกะข้าวแกะข้าวแกะเป็นด้วยนะ เอากุ้งสุกเหรอหรือเอาสด
สด
จริงเหรอไม่เอาสุกเหรอลูก
ไม่เอาค่ะไม่อร่อย
ไม่แซ่บ
พี่เคชอบกินของดิบเฮ้ย ดูสิดูสิ ว้าว
สวัสดีค่ะพบกับ Kate Channel นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงพี่เคทพาเข้าครัวนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่เคทนะคะก็จะมาทำยำขนมจีนกุ้งสดน้ำปลาร้าค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปดูส่วนผสมนะคะพี่เคทอะทำไม่เป็น นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเชิญแม่ครัวนะคะที่ทำเป็นนะคะก็คือพี่ฝนนะคะจากช่องชิคชิค Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือเราจะมาทำยำขนมจีนกุ้งสดน้ำปลาร้า
โอ้โหกุ้งสดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำยำนะคะเราต้องมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ
มีอะไรบ้างคะพี่ฝน
มีกุ้งสดนะคะ
นี่นะคะ
ขนมจีนอันนี้นะคะผักชีใบเลื่อยค่ะอันนี้ผักชีอันนี้
ถั่วฝัก
ถั่วฝักยาว <laughs> พริกค่ะมะนาวน้ำตาลพริกป่น ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้า
น้ำ ที่ทุกคนชอบมาก
แล้วก็ปลาทูค่ะ
พี่ฝนหนูอยากกินแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อย่างนั้นเราต้องใส่อะไรคะ
ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ
น้ำปลาร้าก่อนนะคะ กี่ช้อนคะหมดขวดเลย
ลองสักสองช้อนก่อนเดี๋ยวเขย่าก่อนเขย่า
เขย่าเขย่า
ใส่เข้าไปก่อนค่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
โอ้ กลิ่นปลาร้าหึงมากค่ะ
แล้วก็บีบมะนาวเลยจ้า
บีบมะนาวนะคะ
บีบมะนาวเลยค่ะ
นี่นะคะ
แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อยากกินแล้ว
กลิ่นแบบว่ากลิ่นหึงมาก
แค่น้ำปลาร้ากับมะนาวนี่เข้ากันดีจังเลย
นี่เอาไปทำกันได้เลยนะคะเพื่อนๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เพื่อนพี่เค
ใช้มะนาวประมาณ3ลูกถึง4ลูกค่ะแล้วแต่น้ำมะนาวนะคะ
กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ
กินอะไรคะ
กลิ่นเปรี้ยวค่ะ
ไม่ใช่กลิ่นตัวนะคะกลิ่นมะนาวค่ะ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
นี่นะคะ
นะ
น้ำตาลทรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝนทำแล้วโอ้
แค่นี้ก่อนเติมก่อน
ก็ คนค่ะ
แล้วก็คนค่ะ คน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 
น่ากิน
โหแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ
พริกป่นเยอะไหมคะ
เอาแซ่บๆไปเลยค่ะ
2 ช้อนน้อยเปล่า
เอาน้อยเอาหมดเลยหมดเลย
อ๋อ แม่ไม่น่าพูด ก็อันนี้แล้วแต่ชอบใช่ไหมคะว่าใคร
แล้วแต่ชอบเลยค่ะใครชอบกินเผ็ดมากกินเผ็ดน้อยใส่เข้าไปเต็มที่แล้วก็ยังไม่พอนะคะพริกสดลงไปตามค่ะ
โอ้ my god โอ้แซ่บอะแซ่บ
อันนี้คือเราทำน้ำยำก่อน
น้ำยำก่อนจ้า
ใช่
แล้วต่อไปนะคะใส่ผักเลยค่ะ
ผักนะคะ
หมดเลยป่ะโอ
หมดเลยค่ะ
้
อันนี้ประมาณกำหนึ่ง
เริ่มแบบน่าทานแล้วนะ ดูสิ
มีสีออกสี
มีนัวสีเขียวสีแดง เห็นไหม
ต่อไปกุ้งสดเลยจ้า
กุ้งสดนะคะนี่ค่ะ
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยค่ะ มีใครวางเลยสวยงาม
ไม่ชิมน้ำก่อนเหรอ
ไม่ชิมแล้ว
<laughs> ชัวร์
ชัวร์
นี่พี่ฝนจะอย่าง
โอ้ยโอ้ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ใส่ได้หลายอย่าง
เป็นไงเป็นไงพี่ฝน
แซ่บ
ต่อไปอะไรคะพี่ฝน
ขนมจีนเลยจ้า
จีนเลยจ้า วันนี้ซื้อมา
สอง
สองปึกเฮ้ย
สองปึกใหญ่ๆไม่ใช่สองแพ็คค่ะ
สองแพ็คนะคะแพ็คละเท่าไหร่พี่เครู้ไหม
เท่าไหร่คะ
ให้ทายให้ทายให้เพื่อนๆทาย
อ่ะหนูทาย20
ไม่ใช่เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆทายเนาะ
ขยี้หน่อย
ไม่แพงขนาดนั้น โอ้ขนมจีนขนมจีน
ไม่แพงไม่แพง
น่าทานจังเลยทำกินเองที่บ้านก็ได้นะคะเนี่ย
ทำง่ายมากเลยค่ะ
ใช่
ง่ายเนาะ
ง่ายมากเลย
ทีแรกอ่ะแม่ก็คิดว่าพี่เคทอยากกินไง แล้วแม่ทำไม่เป็น <laughs> ก็เลยต้องเดือดร้อนพี่ฝนเลย
ใช่
คนเลยจ้า
คนเลยค่ะยำเลยค่ะ โอ้ เหมือนมาเหมือนที่ร้านไหม
โอ้โห ใกล้
เหมือน
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วใกล้แล้ว
นัว
ไม่มีแรงค่ะ นี่
ต้อง
มันต้องขยี้ก่อนค่ะ
มือเชฟระดับหนึ่งนะคะนี่ พี่ฝนเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมาก นะคะ
น้ำลายไหล
น้ำลายแตกฟองออกมา
แล้วก็เด็ดปลาทูค่ะเป็นชิ้น
ปลาทูด้วยปลาทูใส่
แบบบี้อ่ะ
ๆแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยจ้ะ
ด้วย
นี่นะคะปลาทู
นะคะปลาทูค่ะ
แล้วก็บี้ลงไป
บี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 ลงไป มันก็เข้ากันเนาะ จริงๆอยากใส่อะไรก็ใส่ปะ
อยากใส่อะไรก็ใส่ยำอ่ะคืออะไร
แค่
อะไรก็ได้
ก็ได้
เราปรุงให้อร่อย
แค่เราชอบอ่ะ
ใช่ เหมือนเราชอบปลาทูเยอะเราก็ใส่ปลาทูไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูสิดูสิโอ้โหโอ้โหเมามันเมามันมาก เฮ้ยมันน้องอยากกินแล้วอ่ะ
อุ้ยเป็นตาแซ่บอ่ะเมื่อกี้ชิมไปคำหนึ่งน้ำลายไหลอีกแล้วเนี่ย
น่าทานจริงเลย
พอ คนหน่อยนึงค่ะ
คนค่ะคนไม่ใช่คนค่ะ
<laughs> เสร็จแล้ว
นัว เสร็จละ โอ้
เดี๋ยวโรยหน้าด้วยผักอีกสองผักชีไว้เรื่อยก่อนนะคะ
ย ผักชีใบเลื่อย
ใส่เข้าไปเยอะๆเลยชอบ
น่าทานมากเลย
แล้วก็ผักชีค่ะ
ผักชีโรยหน้าทำไมต้องโรยหน้า
เพราะว่ามัน
<laughs> สวย
ช้ำ เพราะว่าที่เขาใส่ที่หลังสุดเพราะว่ามันช้ำ
โอ
ถ้าเราคนแบบนานๆ
้
ใช่
โอ
เราก็เลยต้องเนี่ย
้
แล้วก็เสร็จแล้ว
มันช่วยให้มีสีสันเห็นไหมคะนี่
ใช่
เห็นไหม
โอ้ยน่ากินมากเลยดูสิคะ
เป็นอันว่า
เสร็จแล
เสร็จแล้
้
ว
ว
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตักใส่ถาดนะคะ
ดูถาดเราซะก่อนดูถาดเราซะก่อน
อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ
ใหญ่มากดูดูดูพี่ฝน
นี่
โอ้ยน่ากินนะ
โอ้
โอ้ย กวาดให้หมดกวาดให้หมด
ห้ามเหลือ
โอ้ย
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่พี่เคนะคะชอบมากที่สุดนะคะนั่นก็คือการกินค่ะ
การชิมใช่ไหมคะ
พร้อมยังคะ พร้อมยังพี่ฝน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเลยอ่ะ ลุยโอ้โหตักกันแบบว่าหนุบหนับหนุบหนับ
โอ้
ตักกันหนุบหนับหนุบหนับอุ้ยพี่ฝน
ยังไงคะเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
เป็นไง
ยังไม่เข้าปากเลยนะเนี่ย
กุ้ง
โอ้โห
โอ้ยน้ำลายไหล โอ้โห นัวไหม
นัวครับ
โอ้ยฉันอยากกินน่ะ
ขอชิมกุ้งก่อน
โอ้ยโอ้ย
นี่ถ้าใครแบบว่ากุ้งอ่ะมันสดใช่ไหมคะ บีบมะนาวไปหน่อยหนึ่ง
โอ้เคล็ดลับเคล็ดลับพี่ฝน
นี่นะ
เอาไปเก็บ มั่ง
เราทำแบบพี่ฝนนะคะ
เอาพี่แก้วมั่ง บีบมะนาว
ทำยังไงบีบมะนาว
บีบมะนาวหน่อยนึงเพื่อความแซ่บ
อุ้ย เป็นไง ฟินไหม
อร่อยปะ อร่อยเนาะ
คนละหนุบคนละหนับเฮ้ยเหลือให้แม่มั่ง โอเค
อ้ย
พี่เคทพูดไม่ได้เลยอะ
โอ้ย
ก็ตอนนี้นะคะก็คือพี่เคทบอกว่าเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะและเพื่อนๆนะคะก็สามารถเอาไปทำเองได้นะคะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กินต่อ
อุ้ยกินต่อแล้ว